โอ้ทางด้านนี้เขาจะต่อครับ อย่างได้ลูกเซตเปนนะครับบางบาส ขยับมาครับอิสมาเอล วางขึ้นมาจังหวะนี้ครับแม่ด้านในเอาอีกแล้วด้านในฝากแพทย์ณัฐกร แพทตักซ้ายมาลูกนี้โคกปตท
สวยสวยแพ้สวยสวยเยี่ยมเยี่ยมแม่
เช็ดลูกนี้
แพ็คเลยแพ็คเลยแพ็คเลยแพ็คสูงเลย
เป็นลูกเซตเพลงมา บางบาส บางต๊อก
มาช่วยไล่ช่วยไล่มาช่วยไล่มา
อิสมาเอล ตักมาลูกนี้แม่ทางด้านด้านในแต่ที่พึ่งยังเก็บแล้วปล่อยที่ด้าน เจ้าหุยครับ ฝากที่ต้อ บอลอยู่ที่ทางด้านเจ้าต้อ ธีรพงศ์ครับขยับมา ธีรศักดิ์ ขยับที่ต้อแดนกลางครับจังหวะนี้ บังต๊อกเก็บได้ครับขยับแล้วลูกนี้ให้นครแทงออกซ้ายกระชากแล้วฝากมาแฮรุนดอเราะขยับย้อนขึ้นมา ขยับเปลี่ยนแกนเข้ากลางมาครับบางต๊อก เลือกเปลี่ยนแกนไปที่ด้านอิสมาเอลครับ อิสมาเอลให้มาลูกนี้โดนทางด้านด้านในครับตัดทิ้งออกข้างไปครับ
สวยสวยสวย
ขอบอลด้วยครับขอบอลด้วยฮะ และผู้ตัดสินครับ สัตวรรษหนุ่ยย้อยครับป่านวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ
เอ้ยไม่ยิงขวาว่ะ ไม่ยิงขวา สายปิ้นเลย ที่หลอกยิงประตูมันทิ้งตัวแล้วหลอกยิงได้นะ โอ้ยเยี่ยมลูกเยี่ยมลูกนั้นปัดสวยอะ หลังทับดอกเลยนะเหี้ย สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปไอ้ต้นซื้อขาดเลยนะ ไอ้เหี้ยแบตแรกยิงเลยบ้างอะ เอาดิพี่สวัสดีครับ
เราต้องขอบคุณนะครับทางด้านผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้การสนับสนุนนะครับ
วอร์มชุดสองชุดสองวอร์มเลยวอร์มเลย
ท่านแรกนะครับทางด้านนายกเดี่ยวครับสราวุธเผ่าพยัคฆ์ พันโทสุจิตนะครับฉิมฉลาดนะครับ ทางด้านท่านนายกจำนงมาลีอ่องนะครับนายก รงชัย นะครับสำนวนนะครับนายกเต้ยครับ
กดไม่ลงไงเอ๊ะกดไม่ลงไงพี่โค้กกดไม่ลงเมื่อกี้
โรงเรียนวัดรุงครับ พิทยาคารนะครับผู้อำนวยการ
บอกแล้ว ยิงทีมนู้นยังไงอ่ะ
กิติบาลนะครับหาน
ไม่มีแล้วต้องยัด
เวลา
มนตรี
ไปอย่างเดียว
ยิงไงอ่ะ
ตอนแรกจะยิงซ้ายอยู่เลย
ผู้ใหญ่เก่งครับนรงฤทธิ์หวังวิระนะครับหมู่
นี่มันบล็อกสองเลยไม่มีมุมแล้ว
5บัณฑิตนะครับเสเก่ง
ก็ไม่ได้เลยต้องยัด
ชัยรัตน์เฉลยอัดนะครับผู้ใหญ่ประสงค์พดุงยาก ประสิทธิ์มีสีนะครับ
โอนเลยอะไร
ทิพวรรณนะครับสีม่วงนะครับยุ้ยมีราชการโสพลบุญจันทร์นะครับแดงดีเซลของมันเร็ว
มันจะให้บอยตัวต่ำไง
ผู้ใหญ่แมนครับธนพลผลเอกนะครับ